การร้อยมาลัยกระดูกหรือมาลัยสามเหลี่ยมจากดอกรักนะคะทำง่ายๆไม่ยาก เรามีแป้นใบตองดอกรักได้นะคะ เข็มค่ะ ขั้นแรกเราทำแป้นใบตองก่อนเลย ทำแป้นร้อยมาลัยนะคะ แล้วเราจับดอกรักมา เราแบ่งเป็น3กับ2นะคะ จับแบบนี้3เข้าหาตัว เราจะวาง1 2และ3นะคะ และ3พอครบรอบที่สอง รอบที่สองเราจับ นี่ ตัวดอกรักให้ตรงกันกับข้างล่างนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันให้ตรงกันมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะเป็นเขาเรียกมาลัยสามเหลี่ยมหรือมาลัยกระดูกงูนะคะ นี่เนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วมาถึงขั้นนี้นะคะ มาถึงขั้นนี้เราก็จะเข้าพวงมาลัยแล้ว นี่ค่ะ เราจะเข้าพวงมาลัยแล้วนะคะเอาความยาวเท่าที่เราต้องการ อันนี้จะเป็นมาลัยมงคลค่ะอันนี้พี่พานจะร้อยกับดอกดาวเรืองนะอุบะดอกดาวเรืองค่ะเป็นมาลัยมงคล ใช้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางงานแต่งงานงานบวชงานแต่งงาน แสดงความยินดีอะไรได้หมดเลยนะคะทุกอย่าง มงคลค่ะ มีความรัก ความรุ่งเรืองนะคะตัวนี้นี่เราใส่แป้น แล้ว เราก็จะมาเข้าพวงมาลัยกัน นะคะจะเข้าพวงมาลัย นะคะเราร้อยได้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเอาดอกรัก เอาพวงมาลัยลูดลงมา เอาพวงมาลัยลูดลงมา ออกจากแป้น แล้วเข้าพวงนะคะเข้าพวงกับ สายอุบะที่เราเตรียมไว้นะคะอุบะที่เราเตรียมไว้ เข้าพวงกับอุบะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เรามาอย่างนี้แล้วเราลูดนะคะจับเข็ม ไว้ที่พุงเรานะคะ จับเข็มไว้ที่พุงเราค่อยๆค่อยๆปลาะนะคะค่อยๆปลาะเราก็จะเดินมาตาม ได้ที่เรา ร้อยไว้นะคะ พอเราได้ความยาว พอเราจะมัดได้จัดเลยนะคะจัดพวงนะคะเราเอาแป้นออก นะคะแล้วมัด นะคะเป็นมาลัย สามเหลี่ยมมาลัยกระดูกนะคะเขาเรียกมาลัยกระดูก ค่ะตัวนี้จะร้อยง่ายร้อยขายก็ได้ใครอยากได้อาชีพเสริมร้อยขายข้างบ้าน ทำได้เลยนะคะเวลาเรามัดเนี่ยเรามัดสลับไปสลับมา มัดเงื่อนตายนะคะได้จะไม่ดิ้นนะคะ พออย่างนี้แล้วเราเข้าพวง อุบะที่เราทำไว้นะคะ อุบะที่เราทำไว้นี่ค่ะวิธี เนี่ยเราจะเอาอุบะมารัดตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ มัดไปด้วยกันเพื่อความ เหนียวแน่น เพื่อความเหนียวแน่นที่เรา ที่พวงมาลัยจะไม่ดิ้นไปไหนนะ เราจะอ้อมมามัดยังไง มัดให้แน่นนะคะมัดให้แน่นและให้สวยงาม เราให้คงทนนะคะให้คงทน ค่ะ เราจะอ้อมพวงมาลัยเรารอบหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะอ้อมทางนี้ได้หมดค่ะ นี่ นะคะ เรามัดสลับ พอแล้วเราตัดได้ เราตัดนะคะแล้ว เราจะใส่รัดข้อหรือไม่ใส่ก็ได้อะไรตัวนี้ถ้า เราจะให้สวยงามสมบูรณ์แบบ เราใส่รัดข้อค่ะ เราใส่รัดข้อที่เราร้อยไว้ เราใส่รัดข้อที่เราร้อยไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วนี่ สวยงามค่ะพวงมาลัยมงคลนะคะ พวงมาลัยสามอันนี้เทียบพวงมาลัยสามชายนะคะ ชายดอกดาวเรืองนะคะใช้ในงานมงคลงานพิธีหรือจะทำขายก็ได้ทั้งหมดนะคะทำง่ายๆทำไม่ยากค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ